ทำไมนวดหน้าแล้วหน้าห้อยหน้าคอยริ้วรอยกลับยิ่งลึกขึ้นนะคะ เวลาที่เรานวดหน้าเนี่ยเราควรที่จะนวดในขณะที่ผิวของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นของครีม เพราะถ้าเราเนี่ยนวดในขณะที่ผิวของเราแห้ง มันก็อาจจะเกิดการอักเสบ การเสียดสีหรือการถลอกได้นะคะ และสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ ในขณะการนวดเราต้องนวดตามแนวลายเส้นของกล้ามเนื้อ เพราะถ้านวดขวางกล้ามเนื้อจะไม่เห็นผล แล้วก็ต้องรีดเดนน้ำเหลืองในจุดที่น้ำเหลืองทำงานด้วยนะคะ คือเวลาการนวดเนี่ยสังเกตนะคะ ท่านก็จะนวด นวดตามจุดที่มีปัญหาบนใบหน้านะคะ ก็คือมัดกล้ามเนื้อที่เราทำงานหนัก แล้วก็จะเป็นจุดที่ต่อมน้ำเหลืองอยู่ด้วยนะคะ เวลารีดสำคัญมากๆเลย รีดตามแนวลายเส้นของกล้ามเนื้อ เห็นไหมคะ ถ้าเรารีดแบบขวางกล้ามเนื้อ และไม่รีดเดนน้ำเหลืองแบบถูกจุด คุณสังเกตนะ เป็นไงคะ ริ้วรอยค่ะ ริ้วรอยตามมาเต็มเลย ฉะนั้นนะคะ รีดไปให้สุด สุดกรอบหน้าค่ะ นี่คือทิศทางการไหลเวียนของน้ำเหลืองนะคะ เราก็ต้องนวดแบบนี้ เพียงแค่นี้นะคะ คุณก็จะมีผิวหน้าที่อ่อนเยาว์กระชับขึ้น ริ้วรอยก็ลดเลือน ผิวหน้าจากบวมบานก็หน้าเรียวขึ้นค่ะ ท่านไหนสนใจเรียนนวดยกกระชับปรับรูปหน้า เปลี่ยนสองมือของตัวเองเป็นเครื่องมือผลิตเงิน พิมพ์คำว่าสนใจนะคะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ของเราส่งรายละเอียดให้ค่ะ เรียนกันสามวันเต็มๆที่ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด หน้าปากซอยถนนนาคนิวาสซอย เก้า ค่ะ แล้วพบกันนะคะกับทันที่ธัญนีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ